สวัสดีครับม่อนดอยChannal นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาหาซื้อควายไปขุนนะครับ ซึ่งเป็นตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำควายขุนอยู่นะครับ อยู่ที่คอกก็มี1ตัวแล้วนะครับ นี่คือตัวที่2ที่ผมจะซื้อนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ สูงประมาณ 120 นะครับ เป็นเพศผู้ ซึ่งผมจะนำไปขุนประมาณ 4 เดือนถึงจะขายออกไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสมาชิกตัวที่2ของคอกนะครับ ส่วนวัวนะครับ ผมก็จะเลี้ยงผลิตลูกไปเรื่อยๆนะครับ จะยังไม่ขายสำหรับวัวที่คอกนะครับ ราคาควายตัวนี้ก็หมื่นแก่ๆนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ หมื่นแก่ๆ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่2 แล้วก็ผมจะหาซื้อเพิ่มอีกนะครับ เพื่อหมุนเวียนไป 4 เดือนถึงจะขาย แล้วก็ซื้อมาใหม่ต่ออีกนะครับ แล้วครับไปชมกันนะครับสำหรับควายขุนตัวที่2ที่จะนำไปเข้าคอกไปขุนต่อ เพื่อจะขายอีก 4 เดือนนะครับ